สวัสดีครับ เพื่อนๆที่อยากจะปิดคำแนะนำการแชร์นะครับ จะเห็นนะครับว่าเวลาที่เราจะแชร์เนี่ยจะมี contact นะครับที่เราเคยคุยด้วยนะครับ หรือเคยคุยหรือเคยแตะเข้าไปดูเฉยๆนะครับ ก็จะมี contact ตรงนี้โชว์อยู่ ใครที่อยากจะปิดนะครับใน iOS 14 เนี่ยสามารถทำงานได้แล้วนะครับ เพื่อนๆที่อัปเดตเป็น iOS 14 เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เข้ามาที่การตั้งค่านะครับ หลังจากนั้นมาที่ Siri และการค้นหานะครับอ่าแล้วให้เอาคำสั่งนี้ออกนะครับคำแนะนำในระหว่างแชร์นะครับ นี่นะครับ เมื่อแตะออกไปแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูที่หน้าการแชร์ใหม่นะครับอ่าเดี๋ยวผมปิดไปก่อนนะฮะลองกดแชร์อีกทีนะครับ เห็นไหมฮะ ไม่มี contact ไม่มีรายชื่อผู้ติดต่อขึ้นมาแนะนำแล้วนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่อยากปิดคำแนะนำการแชร์รายชื่อผู้ติดต่อนะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามเป็นกำลังใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ